สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างหนูจากคลินตันครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปั๊มแช่ดูดโคลนจากคลินตันรุ่น ซี บี พี บี ห้าศูนย์ศูนย์ ปั๊มแช่ดูดโคลนที่เกษตรกรทุกคนต้องมี พร้อมแนะนำวิธีติดตั้งและการใช้งานอย่างถูกต้องให้ครับอ่ารุ่นนี้กำลังไฟอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์แล้วครับ มีให้เลือกทั้ง สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นธรรมดากับรุ่น ออโต้นะครับ ตัวออโต้ก็จะมีลูกลอยมาให้แบบนี้นะครับขนาดท่อทางน้ำออก สอง นิ้วครับ ตัวนี้ก็นิยมใช้กับท่อ พี วี ซี หรือสายยาง สอง นิ้วได้เลยครับเหมาะกับการใช้งานในสวนและการเกษตรที่ต้องดูดน้ำมีตะกอนเจือปนครับ ตัวนี้เหมาะมากเลยครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือดูดได้ทั้งน้ำและโคลนโครงสร้างแข็งแรงทนทาน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีต่อถูกต้องให้ดูครับ ในกรณีเราต่อท่อ พี วี ซี นะครับสูบน้ำขึ้นมาขึ้นด้านบนนะครับ เราก็ซื้อข้อต่อเกลียวนอก สอง นิ้วเนี่ยสามารถหมุนเข้าได้เลยนะครับ หรือเพื่อความแน่นนะครับ ลูกค้าก็ใช้เทปพันเกลียวพันเสริมเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ ความยาวของท่อก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของลูกค้านะครับ ว่าจะสูบขึ้นมากี่เมตรนะครับก็ตัวนี้สูบถึงได้ถึง สิบเอ็ด เมตรเลยนะครับ วิธีการต่อเข้ากับสายยางนะครับ ตัวนี้ก็จะจะเป็นสายยางขนาด สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เราใส่เข็มขัดรับท่อก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ขันล็อกเข็มขัดให้แน่นนะครับ โดยใช้ประแจนะครับ หรือไขควงปากแบนก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับ วิธีการหย่อนลงน้ำที่ถูกต้องนะครับ หย่อนตรงหูจับเท่านั้นนะครับ หรือถ้าระดับน้ำลูกค้าลึกก็สามารถหาเชือกมัดตรงหูจับแบบนี้นะครับ โดยไม่หย่อนจากสายไฟแบบนี้นะครับ ต่อให้ปั๊มตัวนี้ดูดโคลนได้นะครับ เราก็ควรหาวิธีป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันเศษก้อนหินหรือสิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่ไม่ใช่โคลนเข้าไปอุดตันด้านในนะครับ ที่ใบพัด อาจก่อให้เกิดปั๊มเสียหายได้นะครับ ควรใช้ตะแกรงตาถี่หุ้มด้านล่างนะครับ จะเป็นการป้องกันปั๊มที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มนะครับ หย่อนปั๊มไปบริเวณที่ต้องการได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลั๊กของเราก็จะมีสายกาวนะครับเมื่อเวลาปั๊มลัดวงจรนะครับ ไฟก็จะลงกาวแบบนี้นะครับ หรือถ้าลูกค้าต่อเข้าตู้ control ก็เอาตัวนี้เข้าตู้ control ที่ลงกาวได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสายยางขนาด สอง นิ้วนะครับ ก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำนะครับ เต็มสายยางเลยนะครับนะฮะ ก็จะสูบได้แรงมากนะครับ ถ้าน้ำลูกค้าน้อยนะครับ ก็เราควรนอนปั๊มแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ลูกลอยก็จะลอยแบบนี้นะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าปั๊มหยุดแล้วนะครับ ก็คือลูกลอยจะอยู่ในระดับนี้นะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เป็นการป้องกันเครื่องรันไดนะครับก็สำหรับปั๊มคลินตันทุกตัวนะครับ ก็รับประกันอะไหล่หนึ่งปีนะครับ ซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เลือกซื้อสินค้าจากคลินตันได้เลยวันนี้บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินตัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอดไลน์ แอท คลินตันปั๊ม เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากเราได้เลยค่ะ